สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 ค่ะ มีเลขดังนี้ค่ะ 00 14 15 17 24 30 37 46 55 58 95 และ 96 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 15 58 และ 95 ค่ะ เน้นเลข 5 นะคะ วันนี้เน้นเลข 5 กับเลข 4 ค่ะ ที่มีเลข 5 ก็จะมี 15 55 58 และ 95 ค่ะ ที่มีเลข 4 ก็จะมี 14 24 และ 46 ค่ะ เลขเบิ้ลของเราในวันนี้มี 00 และ 55 นะคะ เลข 0 ของเราวันนี้ก็จะมี 00 และ 30 ค่ะ แนวทางฮานอย วันที่ 29 กรกฎาคม 2565 ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ